รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ The Journey สองคนถนนเดียวกันในคืนนี้นะคะ เราก็ยังคงติดตามต้นสายธารของชาวฮักก้า หรือที่เราเรียกกันว่าชาวแคะกันต่อไปนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ข้ามมณฑลมาอยู่ที่มณฑลกวางตุ้งกันแล้ว เมืองที่เราอยู่ตอนนี้คือเมืองเหมยโจวและสถานที่ที่กำลังจะได้ชมภาพกันต่อไป และเห็นภาพปรากฏอยู่นี้ ก็คือสถานที่ที่มีชื่อว่าวัดหลิงกวง ซึ่งเรากำลังค่อยๆเดินไต่ลำดับขึ้นไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปชมความงามของวัดศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้กันค่ะ
เชื่อป่ะว่าเดี๋ยวแม่ต้องเลือกเดินทางนี้แต่ก็อยากไปทางนู้น
อายุเท่าไหร่เนี่ย โอ้มานี่มา
เห็นป่ะไปทางนี้
โอ้นี่ เห็นต้นไม้สูงๆสองต้นนี้ไหมลูกต้นหนึ่งตายแล้วแล้วก็ต้นหนึ่งยังมีชีวิตอยู่เขาเรียกว่าต้นไป
อือหือ
นะ ต้นไปเนี่ยปลูกโดยท่านเจ้าอาวาสองค์ที่หนึ่ง
อืม
ของวัดแห่งนี้ อายุประมาณ1,000 กว่าปีแล้ว
อืม
ปรากฏว่าเมื่อประมาณ300 ปี ที่ผ่านมาเนี่ยต้นไปต้นทางซ้ายเนี่ยลูก ที่เหลือแต่กิ่งแต่ก้านเนี่ยก็ตายไปแต่ต้นที่เคียงคู่กันเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
ค่ะ
เมื่อกี้ระหว่างทางนะคะที่ขึ้นมาพวกร้านขายธูปขายอะไรให้บอกในวัดไม่มีธูปขายในวัดไม่มีธูป
เพราะว่า
ใช่ค่ะเพราะเขาไม่ได้ขาย
ธูปในวัดไม่ได้ขาย
ใช่
ธูปในวัดให้ทำบุญ
ให้ทำบุญเขาไม่ได้ขาย
ไม่โกหกไม่พูดโกหก
เขาไม่ได้มุสา
เขาไม่ได้
ไม่พูดโกหก
ใช่ค่ะ
ฟังไม่ออก
เพื่อความเป็นสิริมงคล แกะจากข้างล่างสิลูกง่ายกว่าไหม
ก็ไม่ได้อะ
เหรอคะ เมื่อวานนี้เราเพิ่งเห็นที่หมู่บ้าน ที่ในหุบเขานะที่ว่าเขาไม่ปล่อยที่ดินให้
อุ๊ย
ว่างเปล่าอ่ะ
อืม
ที่นี่ก็เหมือนกันขนาดเป็นที่ที่ในวัดนะ
อืม
ซึ่งมีคนมาทำบุญแต่เขาก็ไม่ได้ชะล่าใจเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้ๆเมืองเท่าไหร่ฉะนั้นขนาดที่ดินโคนต้นไม้เนี่ยเขาก็เอาเมล็ดพันธุ์ผักเนี่ยมาลงไว้ เพราะว่ายังไงยังไงก็มั่นใจแล้วว่ามีของกินแน่นอน
มันต้องมีหนอนแน่ๆเลยแม่
ใช่เพราะว่ามันเป็นออร์แกนิกลูก เป็นสภาวะธรรมชาติแท้ๆได้อากาศดีๆเมื่อกี้นี้ คุณ นิโรธมัคคุเทศก์ของเราได้ อธิบายให้เห็นว่าสิ่งมหัศจรรย์ที่วัดนี้นอกจากต้นมู่ ข้างนอกแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งซึ่งที่วัดนี้ถือว่าเป็นความมหัศจรรย์ก็คือว่า ต้นบน <coughs> หลังคาของในศาล เจ้าแห่งนี้เนี่ยหรือวัดแห่งนี้เนี่ย ตรงกลางเนี่ย เวลามีใบไม้ร่วงหล่นลงมาเนี่ยก็ปรากฏว่าจะไม่มีใบไม้ตกค้างคือถ้าหล่นลงมาปั๊บเดี๋ยวก็จะมีลมพัดไป หล่นลงมาปั๊บก็จะมีลมพัดไป แตกต่างจากทางด้านปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาซึ่งบางทีมีใบไม้ร่วงหล่นลงมาเพราะนี่เราพิงอยู่กับเขาใช่ไหม
อืม
ก็ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันหนึ่งอีกอันหนึ่งของวัดแห่งนี้เป็นที่ที่เงียบสงบดีมิน่าที่นี่ถึงเป็นสถานปฏิบัติธรรมด้วย
แล้ว
มีป่าที่ให้พระมาปฏิบัติธรรมได้จริงๆน่าจะมาทำให้เป็นรูปลักษณะที่ถาวรเนี่ยในยุคสมัยราชวงศ์หมิง
ค่ะ
แต่ว่าตัววัดเองน่ะ
อืม
ท่านเจ้าอาวาสองค์แรกที่เป็นรูปแกะที่เราไปสักการะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนั่นสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือท่านก็จะมีปาฏิหาริย์ให้ผู้คนแถวนี้ได้พบเห็นอยู่เนืองๆ เพราะว่าชื่อของวัดมีคำว่ากวง กวงนี่คือแสงสว่าง ซึ่งก็ ในแถวนี้เขาจะถือว่าเป็นแสงแห่งพระธรรม คำสอนของพระศาสดา ดังนั้นคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยจึงเป็นคำสอนที่ เรียกได้ว่ามีพลานุภาพ ไป เราไปต่อ นี่โอ้ดูสินั่นมีระฆังอยู่บนนั้นน่ะเห็นระฆังว่ะ
ขึ้นไป นี่คือเราขึ้นไปตีได้ปะคะ
ขึ้นไปตีไม่ได้อะเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่แม่เคยเห็นระฆังที่ถูกเก็บอยู่ในโรงที่มิดชิดขนาดนี้
โอ้ยเห็นคืออ้าย
ใช่แล้วแม่ว่าสงสัยที่วัดทางนี้เขาอาจจะ
อืม
สำหรับพระเท่านั้นที่จะเป็นผู้ มีความสามารถในการที่จะไปตีระฆังได้อะ
นี่เขาตีเพื่ออะไรอ่ะ
ก็ส่วนมากก็ตีบอกเวลาตีบอกยามตีบอก
อ๋อ
วาระที่จะต้องมาประชุมสงฆ์อะไรประมาณนี้ส่วนมากระฆังก็เป็นการส่งสัญญาณนะลูก
โอ
แต่เมื่อกี้พี่นกบอกว่าธรรมดาวัดมหายานถ้ามีข้างปีกหนึ่งเป็นระฆังอีกปีกหนึ่งก็จะเป็นกลอง
้ อ๋อ
สวดมนต์เมื่อกี้อธิษฐานแล้วป่ะขอพรแล้วป่ะ ถ้ายังไม่ได้ขอก็ขอซะตอนนี้ หันไปขอใหม่ด่วน
ข้างไหน ทางนี้ใช่ไหม
จ้าจ้า
ใช่
ขอไปญี่ปุ่นนะ เนี่ยการท่องเที่ยวของจีนนะเขาให้ระดับที่นี่ไว้ว่าเนี่ยการสถานที่ท่องเที่ยวแห่งเนี้ยอยู่ในระดับ 4A
อืม
เรียกว่าค่อนข้างสูงเมื่อกี้มัคคุเทศก์ของเราบอกว่ามี 5A สูงกว่านี้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
เมื่อวานไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามาเที่ยวเมืองจีนเนี่ยอันไหนที่เรียกได้ว่ามาแล้วก็มั่นใจได้ว่าไม่ผิดหวังก็ให้ดูจากอัตราตัวเนี้ย
อืม
ทางเดิมทางเดิมเดี๋ยวลงตามที่เขาทำทางลาดไว้
เสียใจ อยากมาทางนู้นอะ
ไม่ต้องเสียใจเดี๋ยววันหลังมาใหม่
ไม่เอา ตอนนี้เราไม่ต้องเดินแล้ว เราจะได้นั่งรถขึ้นไปสบายๆ ไปดูที่เขาปลูกชาค่ะข้างบน เขาบอกว่าถ้ามาเราไม่ได้ขึ้นไปดูเนี่ย ถือว่าแบบน่าเสียดาย แต่ว่าก็ไม่ค่อยกินชานะ แต่ว่าเราจะไปดูกัน
มาทริปนี้โอ้กินชาเยอะที่สุดแล้ว
เหรอคะ
เพราะว่าไม่มีทางเลือก ก็จะเห็นที่พักที่อยู่บนยอดเขาที่เขาไปพักกันเพื่อดูเพื่อดื่มชาด้วยแล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วย แล้วก็จากจุดตรงนี้เดี๋ยวเราต่อเนื่องไปเดี๋ยวจะได้เห็นไร่ชาไร่ชาที่นี่ไม่ได้ปลูกชาแต่เฉพาะชาพันธุ์ใดพันธุ์หนึ่งนะเป็นปลูกแบบผสมผสานข้างหน้าเราตรงนี้ก็เป็นชาเขียวมันก็จะน่าจะมีแบบเป็นแบบอื่นเป็นแบบอื่นในแต่ละแปลงเขาก็พัฒนาทำไปเรื่อยๆจากตรงนู้นก็เป็นของเขาเหมือนกันโอ้ตรงนู้นขวามือนู้นน่ะ
อืม อ๋อค่ะ
ประเทศจีนในทุกวันนี้นะคะคุณผู้ชม เวลาเขาจัดสถานที่แห่งไหนให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างที่วัดหลิงกวงนี่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับเกรดเรียกได้ว่าเป็นเกรด A นะคะความเป็นเกรด A ของเขาก็คือว่าผู้ที่มาเที่ยวสามารถเลือกเที่ยวได้ในสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ว่าจะเป็นมาเที่ยวไหว้พระมาเที่ยวรับประทานอาหารหรือมาเที่ยวชมความงามในเชิงนิเวศวิทยาแต่ที่นี่มีความงามอีกประเภทหนึ่งสอดแทรกเข้ามาด้วยคือในเชิงเศรษฐกิจเพราะว่าในบริเวณวัดหลิงกวงซึ่งอยู่ในหุบเขานี้มีไร่ชาผสมผสานอยู่ด้วยนะคะก็จะได้ดื่มน้ำชาอร่อยๆหนำซ้ำขึ้นไปชมความงามของไร่ชาซึ่งจัดระเบียบกันลดหลั่นอย่างสวยงามเป็นไร่ชาขั้นบันไดอย่างที่เรานั่งรถเลี้ยวรถคดเคี้ยวขึ้นมาถึงตรงนี้ล่ะค่ะ